จริงๆ ไอ้คำว่าตัวละคร 1.0 แล้วก็ตัวละคร 2.0 เนี่ยผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งถามว่าตัวละคร 1.0 กับ 2.0 เนี่ยมันคืออะไร ถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็คือตัวละครในแต่ละยุคสมัยนั่นแหละ ตัวละคร 1.0 เนี่ยมันก็คือตัวละครที่อยู่ในสมัยอัปเดต 1.0 ถึง 1.6 นั่นแหละ ส่วนตัวละคร 2.0 เนี่ยมันก็คือตัวละครที่อยู่ในสมัยอัปเดต 2.0 ถึง 2.8 นั่นเอง โดยตัวละครทั้ง 2 ยุคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างในด้านการใช้งานแล้วก็ gameplay อยู่ไม่น้อย ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนกับคนในแต่ละ gen นั่นแหละ และหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่าคนในยุค Gen Z แล้วก็ Gen Y อะไรประมาณนี้อยู่ใช่ไหมที่เขาจะมีการแยกคนในแต่ละยุคสมัย เพื่อที่จะได้รู้หลักการคิดหรือมุมมองในแต่ละฝ่ายนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเลย โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าตัวละครในแต่ละยุคของเกมนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันด้านไหนบ้าง แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝาก Sponsor ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวละครในยุค 1.0 เนี่ยจะมีทั้งหมด 33 ตัว โดยตัวละครส่วนใหญ่ที่มาจากเจนนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้งานง่าย เพราะว่าข้อจำกัดในการเล่นมันไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่จะไปได้หลายทีม และตัวละครที่มันโกงๆอยู่ tier list สูงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมาจากเจนนี้หลายตัวอยู่เหมือนกัน ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับยุคที่ยังหาสมดุลของเกมไม่ค่อยได้ สังเกตได้จากตัวละคร4ดาวบางตัวเนี่ยเก่งจนเกินหน้าเกินตาตัวละคร5ดาวบางตัวซะอีก หรือไม่ก็ตัวละคร 5 ดาวบางตัวในเจนนี้เนี่ยมันก็เก่งจนเวอร์มากๆ จนกลายเป็นตัวละครที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ควรต้องมีติด ID ไว้เลย หรือในภาษาอังกฤษก็คือตัว must have นั่นเอง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าตัวละครในเจนนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีไปหมดซะทุกตัวนะครับ ตัวละครบางตัวเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดในการเล่นที่เยอะ หรือบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะหาทีมที่ลงตัวกันได้ดีไม่ค่อยเยอะด้วย ซึ่งสาเหตุเนี่ยผมมองว่ามันเกิดจากการที่เกมเนี่ยมันอาจจะเพิ่งมา ความสมดุลหรืออะไรหลาย ๆ อย่างในเกมนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวมาก เอาจริง ๆ มันก็เป็นแบบนี้แทบทุกเกมเลย เกมอื่น ๆ ที่เพิ่งทำออกมาภาคแรกเนี่ยมันก็จะมีเสียงวิจารณ์ติชมไปต่างๆ นานาว่า เอ้ยไอ้ระบบตรงนี้เนี่ยมันดูโกงเกินไปนะ มันทำให้ความท้าทายเนี่ยมันหายไปเยอะ หรือไม่ก็ เอ้ยไอ้ระบบอันนี้เนี่ยมันยังทำออกมาไม่ค่อยดี ตรงไหนที่สามารถแก้ไขได้เนี่ยก็ควรจะแก้ไขให้ด่วนเลย ผู้พัฒนาจากเกมบางเกมเนี่ยเขาก็เห็นคำติชมเหล่านี้ และเขาก็นำไปปรับปรุงแก้ไขและก็ไปพัฒนาในภาคต่อๆไป เพื่อยกระดับให้เกมของตัวเองเนี่ยมันดียิ่งขึ้น ซึ่งผมมองว่าตัวละครในยุค 1.0 เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นอยู่ก็ได้ อ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวละครในยุค 2.0 กันบ้างว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ตัวละครในยุค 2.0 เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 17 ตัว เรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวละครในยุคนี้เนี่ยผมจะขอแยกเป็น 3 ช่วงก็แล้วกันนะ โดยมันจะมี 2.0 ในช่วงต้น ช่วงกลาง แล้วก็ช่วงปลาย โดยตัวละคร 2.0 ในช่วงต้นเนี่ยมันยังได้รับอิทธิพลมาจาก 1.0 อยู่ อย่างเช่นตัวละครอายากะ ตัวละคร damage หลักที่ติด top tier เลยว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้สูงมากๆ ส่วนตัวละคร 2.0 ในช่วงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่เก่งเหมือนกัน แต่มันก็จะเริ่มมีข้อดีและข้อเสียแบบเห็นได้ชัดมากขึ้นแล้ว อย่างเช่นตัวละครไรเดนโชกุนที่เป็นตัวละคร support ระดับ top tier แต่ถ้าเราอยากจะปั้นให้ ulti ไรเดนเนี่ยมี damage ที่สูงขึ้น โดยที่ไม่ต้องปลดกลุ่มดาว มันปั้นได้ค่อนข้างยาก หรือตัวละครอย่างโคคุมิที่ผมมองว่ามันเก่งมากๆ แต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้ก็คือความสามารถของโคคุมิเนี่ยมันเข้าถึงได้ค่อนข้างยาก ถ้าใครเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ใส่ใจกับตัวละครตัวนี้มากเนี่ยก็อาจจะมองโคคุมิเป็นแค่ตัวละคร heal ธรรมดาตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ และก็ตัวละครหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่เก่งแต่เก่งแบบเฉพาะทางเท่านั้น เพราะว่าความสามารถของตัวละครบางตัวในช่วงกลางเนี่ยมันมีทีมที่สามารถอยู่ได้แค่บางทีมเอง ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าตัวละครในช่วงกลางเนี่ยจะมีข้อจำกัดที่เห็นได้ชัดมากขึ้น เหมือนกับว่าตัวละครบางตัวเนี่ยถูกกำหนดชะตากรรมมาแล้วว่ามันเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้อย่างเดียวเท่านั้น ส่วนตัวละคร 2.0 ในช่วงปลายเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างสมดุลกำลังดีเลย เพราะว่าความสามารถส่วนใหญ่ของตัวละครพวกนี้เนี่ยมันไปได้หลายทีมมากๆ ข้อจำกัดในการเล่นเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยจะค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับตัวละครในช่วงหลังมากๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความสามารถที่อยู่ในระดับกำลังดีเลย ทั้งเล่นง่ายไปได้หลายทีม แถมข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะด้วย สรุปโดยรวมก็คือตัวละครในยุค 1.0 เนี่ยจะมีการเล่นที่ค่อนข้างง่าย ข้อจำกัดไม่เยอะ แถมไปได้หลายทีมด้วย และตัวละครหลาย ๆ ตัวในยุค 1.0 เนี่ยมันก็มีตัวละครที่โกงเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวละคร 2.0 เนี่ยมันก็เก่งเหมือนกัน แต่มันก็เริ่มมีข้อดีและข้อเสียให้เราได้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้นแล้ว และก็เริ่มมีตัวละครที่เก่งเฉพาะทางมาเยอะขึ้นด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าการออกแบบตัวละครเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น มันก็เลยทำให้มีผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวละครในยุคเก่าๆอ่ะมันเก่งกว่าตัวละครใหม่ๆตั้งเยอะ แต่บางคนเนี่ยก็มองว่าตัวละครยุคใหม่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการเปิดทางให้เราเนี่ยสามารถสร้างทีมแบบใหม่ หรือการจัดทีมใหม่ๆได้เยอะขึ้น แทนที่จะเล่นอยู่แต่ทีมแบบเดิมๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อ่ะโอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย